เดี๋ยวนะฮะ ขอปิดเพลงกัน ขอปิดเพลงไอ้ GTA 5นะโอเคครับ ก็ต้อนรับเข้าสู่รายการ BeamBom5zaTV อีกแล้วครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ น้องแบมนั่นเองครับสวัสดีครับ พูดสิครับ ฮัลโหล พูดดังๆเลยสิครับ ฮัลโหล <laughs> พูดดังไปโอเค แล้วก็จะมาเล่นกันครับ ไงมาครับ เฮ้ย ไงมาครับอันนี้ครับผมจะสร้างโลกใหม่ฮะซีใส่111 111ฮะ ไม่รู้จะเจออะไรครับอ่ะไปเลย เฮ้ยลืมเปลี่ยนชื่อเซิร์ฟใหม่นะ ต้องแบมได้ยัง เดี๋ยว เราสักพักนะครับ โอเค เรามาต่อกันเลยนะครับ Seed 111ครับพอเปิดมาครับมันเจอ ปราสาททรายครับโอ้โหไปกันเถอะครับ เดี๋ยว รู้สึกมันมืดนะฮะ เฮ้ย แบมน้องแบม น้องแบมขา
จ๋า
มาตรงนี้หน่อยสิมาช่วยกันตัดไม้เลย เล่นไมน์คราฟเป็นไหมเนี่ย ขึ้นมาสิครับ
หนูขึ้นไม่เป็น
อะไร โอเค
ตายแล้ว
อ่ะ ไม่นะครับ เขาน่าจะน้ำหมดฮะลาก่อน วิ่งมาใหม่ครับ ผมอยู่ไม่ไกลไม่ไกลนะ ทำไมครับนี่อยู่ตรงนั้นเอง
ไม่กล้าลงน้ำ
อยู่ตรงนี้ไปเร็ววิ่ง นั่นแหละไป
เจ๊เอ๋
โอเค
เฮ้ย
เฮ้ยเล่นยากจัง เอ้า คุณแบงค์ ก็มาอยู่แล้วนะครับโอ้ ช่างนานช่างนานเนาะ เนอะ ไปตัดไม้กันเถิดไปตัดไม้กันเถิดโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไปครับ ไปเลยครับ ผมขอตัดคลิปไปต่อ เอาฮะเรามาต่อกันเลยนะครับ ผมขออภัยโทษด้วยครับผมขอใช้โกงฮะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอใช้โกง โอเค เจอ เดี๋ยวมันจะมืดแล้ว ผมขอ ใช้โกงแล้วกันนะฮะ ขออภัยด้วยจริงๆนะครับ ไม่มีอะไรทำนะ
ปีน
อะไรก็อ๋อน้องผมเพิ่งมาฮะ
พี่ปีน
อะไร
เออ ไปกินไม่สบาย
มันกินยัง
จะกินแล้วเนี่ย
ผมขอใช้โกงนะ สองครับเลยเหลืออันเดียวครับ นั่นไง พี่กี้น้องผมไม่มาพี่กี้ท่านผู้ชมน่าจะเห็นนะ เนาะพี่กี้น้องผมไม่มาเสียดาย กลับไปดูย้อนหลังก็ได้ ตายแล้วครบ3อันแล้ว เย่เย่เย่ ความหิวจะหมด
พี่บิน
ความหิวจะหมดแล้ว
ไปกินวิตามิน
มีอะไรไหม ยังไง
มีความสุขที่ไหนเรียนพวกมึง
ก็ ขอใช้โกงกันแล้วกันนะครับ พับพับพับ พับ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  เดี๋ยวผมจะมาสอนใช้ Mcpe Master เนี่ยสอนไปเลยดีกว่าโอเคแล้วฮะ เวลาโหลดมาครับ มันจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยว ขอเป็นอย่างเงี้ย เวลาโหลดมาจะเป็นโปรแกรมนี้ฮะโหลดใน Google Play ได้นะครับ กดเข้าไปครับ มันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ให้ถ้าคุณจะเข้าเกมเลยกดตรงนี้ครับ แต่ ผมจะลองมีมอดเยอะแยะ มอดเยอะแยะ อันนี้คือกดลงมอดนะฮะกดตรงดาวน์โหลดได้เลยฮะ อันนี้ seed ครับ seed ไว้ดูอะ ว่ามันเป็นยังไง
พี่ ไปเร็วๆ
ฮะ ก็ texture pack ก็มีครับ ฮอต กดดูที่ฮอตอันแรกจะดีสุด แต่ผม ลงให้ท่านผู้ชมเห็นเลยก็แล้วกัน เวลากดลงอย่างนี้ฮะ skin ครับ skin ฮอต เปลี่ยนมาเป็นฮิโรบาแล้วครับ creeper ผมก็มีเหรอผมอยากจะเชื่อเลย โอเคครับก็ กดเข้าเกมได้เลยครับ ขออภัยไปทำภารกิจส่วนตัวสักแป๊บ ก็เวลาเข้าเกมมา มันก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ มันก็จะมีลูก pickaxe นะฮะ กด play กดที่เราเล่น เซิร์ฟไหนก็ได้ แล้วก็ กดรูป อันเนี้ยอันเนี้ย กดเข้าไป มันจะมีอย่างเงี้ย กดเลเวล 2,000 นะฮะเลเวล 2,000 ถึงเลเวล 0 อันนี้โหมดบิน แต่ถ้าลงมาก็เสียเลือดนะฮะ นี่โหมด อะไรอะไม่รู้อะครับ อันนี้ปรับเป็น ครีเอทีฟ ตอนเช้า ตอนมืด ฝนตก อันนี้ไม่อันนี้ minimap อันนี้ enchant ให้กดรูปอะไรก็ได้ครับกดที่ไปที่รูปดาบเนี่ย โอเค กดเลื่อน Infinity Level กด Add มันก็จะมีดาบมาให้เรานะฮะอย่างนี้ โอเค อันนี้เพิ่งออกมาสดๆเลยนะฮะ คุณกด Option เปิดให้หมดเลยครับ โอเคครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ คือผมเลือก speed เดี๋ยว ผมขอไม่ใช้กับเซิร์ฟนี้ผม เอ้ยอันนี้มันทดลองแล้ว เอ้ยหลุดเลยครับ เปิดหมดมีสิทธิ์หลุดหมดเลย นะฮะอย่างนี้ เวลากดเข้ามาก็ ง่ายๆฮะ ป้าป้า
ไม่ใช่
อันนี้ก็แล้วกัน อันนี้ก็แล้วกันนะ โอเค กด เร็ว2,000 potion เปิด เงี้ยหมดฮะ ติ๊กติ๊ก เอาไหนก็ได้ครับที่อยากได้อะ อันนี้จะกระโดดสูงมากเลยนะ นี่พรางตัว night vision ความหิวจะเพิ่มตลอดเวลาค่ะ อันนี้ water ก็คือแบบลงน้ำมันก็จะ ลดช้าขึ้นนะ ไอฟองน้ำ กันไฟ ป้องเกาะป้องกันดีขึ้น generate กด potion ครับ มันจะมีสามปุ่มข้างล่าง potion cure all แล้ว cure weaken กด potion กด บิด เอ้ย ไม่ใช่ เอาใหม่อะ กด potion กดอันนี้ แล้วก็ กด enable ไม่ใช่ กด potion กด use attack ปิด use attack ปิด use attack นี่ปิดไปก่อนนะ use attack อันนี้ครับปิดไปก่อนนะ แล้วก็กด potion แล้วก็จะได้ยาที่เรา ก็จะวิ่งเร็วอย่างกับไซตามะอะ เรานี่กระโดดสูงก็ไซตามะเลยฮะ โอ้โห มันจะเวอร์ไปไหนเนี่ย เดี๋ยว กระโดดสูงมากเลยฮะ พยายามอย่ากระโดดฮะ กดย่อก็กระโดดสูงได้ขนาดนี้ฮะ วิธีการหายนะ วิธีการหาย ภาคนี้ยังกินนมไม่ได้เหรอ เออใช่ภาคนี้ยังกิน หรือว่ากินนมได้แล้วไม่รู้ เราไปดูกัน โอเค แค่นี้เป็นการ เสร็จสิ้นนะฮะ แล้วก็มาเล่นต่อกันเลยนะครับใน Minecraft เสียเวลาไปมากแล้วไปกับน้องต่อเลย จนน้องเล่นเซิร์ฟอื่นรอแล้วเนี่ย ใช่เหรออันนี้ไม่ใช่ ผมขอตัดไปตอน ที่ นี่ก่อนนะฮะ ตอน ใครครับเป็นไงกันบ้าง MCPE Master นะฮะ วิธีการโหลดก็วิธีการใช้ก็สอนไปแล้ว วิธีการโหลดก็อยู่ใน Google Play P ไป Mcpe Master นะครับ เดี๋ยวนะ แบบออกมาครับเข้ามา โอเค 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 อันนี้เป็นแอปไว้ขุดทีเดียวพังหมดเลย น้องผมมาแล้ว อันนี้ดาบตีครั้งเดียวตาย นะครับ น้องผมอยู่ไหนเนี่ย อันนี้เฟนนะ กดแท็กก็คือวับ นี่อ่ะ โอเคไหมครับ น่าจะพอเข้าใจกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ไป ไอ้นี่ตอนแรกอะที่เราจะไปกันอะเห็นป่ะไอ้ปราสาทอะ ไปไหนแหละ ผมขอ ต่อคลิปไปตอน
ไม่ปีมา
ทางนั้นก็มาต่อกันเลยครับ ผม เจอมันแล้วครับ มันก็จะอยู่ไกลอยู่ อย่าเพิ่งเริ่มน้องแบม เดี๋ยวพี่ขอจัดการกัน potion night vision เอ้ย โอเค ขุดลงไปตรงนี้
ตรงไหน
ลงมาตามพี่ เดี๋ยวเห็นพี่ขุดปะ
ไม่
เนี่ยเห็นพี่ขุดปะ
ไม่เห็น
เอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยว ห้ามยืนตรงบล็อกที่พี่กำลังขุดนะ
ทำไม
เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยว มันอยู่ไหนเนี่ย อย่ายืนตรงพี่กำลังขุดนะ ถ้าขุดไปมีหวังตาย เจอแล้ว เห็นข้างล่างไหม
เห็น
กดย่อ แล้วก็เดินมาตรงหลุมที่พี่ขุดอะ นั่นแหละ พี่ขอลงไปก่อนนะ อย่าเพิ่งลงมานะ อย่าเพิ่งลงมาเด็ดขาดเลย ลงมาได้แล้ว กด ขึ้น เดี๋ยวพี่ปักท็อตก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะน้องเบม
หิวแล้วอ่ะ หิว
หิวเหรอ โอเค แป๊บนึงนะน้องแบบ ฟูด เอาไป ให้ไปแล้ว
ไหน
เอา อยู่นิ่งๆสิ อยู่นิ่งๆเดินลงไป คือ เออกินไปเรื่อยๆเดี๋ยวพี่หาทอชกัน ชั่น สีให้น้องแบมดีกว่า
อืม
เห็นชัดยัง
เห็นชัดแล้ว
โอเค เลยเรามาปรับเป็นแอปออกเซิร์ฟเข้าใหม่
อืม
เราจะยึดครองไอ้นี่เป็นบ้านอะ
เฮ้ย
เราจะยึดครองไอ้นี่เป็นบ้านให้ดู
อ้าวพี่เดิม
ก็ไม่มีชีวิตแล้วไง
เฮ้ย
อย่าทุบ
หนูไม่ได้ทุบ รอเล่น
ช่วยทุบหน่อย
ทุบอะไรไหนบอกว่าไม่ให้ทุบไง
ไม่ทุบ
อ้าว
แบมช่วยขุดตรงเนี้ยไปเรื่อยๆอ่ะ แบมฟังพี่กัน ขุดตรงเนี้ยที่พี่ขุดอยู่อ่ะ เข้าใจปะ
เนี่ยเหรอ
เออขุดเข้าไปเรื่อยๆพี่เขา
มันก็หมดแล้วอ่ะ
ฮะ
อ้าวเพราะมันเลยแล้วนะ ขุดทำไมอ่ะ
ขุดวางไอ้แสงสว่างนี่ เออมันจะได้สว่าง แต่สร้างทางขึ้นและทางลงนะคะ ตื้อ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 
อันนี้พี่เวียงสร้างเองเหรอ
เดี๋ยว พี่วางเอง แบมช่วยขุดเฉยๆ
อ้าว
ขุดให้หมดอ่ะ ขุดให้ทุกด้านอ่ะ เข้าใจปะ เฮ้ย ใครทุบอะไร
ไม่เมื่อกี้มันกระจกมันเลย หนูก็เลยทุบ เฮ้ย
แบมวางอะไรอยู่ ไม่ใช่วางอย่างนั้นไปตกแต่งข้างบนก่อนก็แล้วกันเขาขอทำข้างล่างเอง เขาจะ
ตกแต่งข้างบนอะไรก็ได้เหรอ
ตกแต่งให้มีท็อชมีอะไรนั่นแหละ มีเทียนมีอะไรเยอะแยะ
อือฮึ
โอเคนะ
อือฮึ
โอเคครับผมก็ตกแต่งไว้อย่างนี้แหละสวยดี ปลาเรียกอะไรอะ ปลาบอกเสียงดัง
เสียดาย
น้ำมากแล้วก็พาไปที่ไหน
ไม่อยากไปคูมอง เกลียดคูมองมากๆ
น้องผมก็ไป อาบน้ำก่อนนะฮะ ส่วนผมก็อาบน้ำไปแล้วนะครับ
ก็อาบ
ยาว อย่า ผมก็แต่งกันครับแต่ตกแต่งต่อไป เรื่อยๆ นะครับ นะครับ ปราสาททรายนี้จะเป็นของพวกเรา เราโอลิมปัสทุย เรื่อง ซี1-1นะคะใครอยากเล่นด้วย ใครจะ
ชาอุดา
เดี๋ยวแม่หาให้
ตกแต่งก็เอ้ย ใครจะตกแต่งของผมจะ ผมไม่ว่าเลยนะครับทำเลย ไม่ว่าอะไร ผมก็ยอม มันจะลอกเลียนแบบผมผมก็ยอม สิ่งทุกอย่าง แต่มีข้อแม้กด subscribe ด้วย โอ้โห เนียนจุงเบย ต้องขุดออกแล้วล่ะ มีแค่นี้เหรอ เพียงที่ มีแค่ชั้นเดียวครับ6บล็อก ผมรู้นะ นี่กล่องเดียว แต่พรุ่งนี้เล่นกับคุณหนึ่งหนึ่งนะ อ๋อโรงเรียนปิดแล้วค่ะโรงเรียนปิดแล้วก็อาจจะได้เจอ คุณเป็นหนึ่ง TH วันจันทร์ ที่จะถึงนี้ถึงวันศุกร์น่าจะไม่อยู่ไม่ถึง เปลี่ยนเป็นใจให้เป็นสี แบบนี้ สวย อ่ะ ปอปอปอดีดับ
เอ้ยไทย
โอเคนะครับเป็นอย่างนี้นี่แหละครับ ผมขอตัดคลิปไปตอนทำเสร็จ
อ๋อชุดไหนเนี่ย
อ้าวมาต่อกันเลย ตืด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 ทำได้แค่นี้เหรอฮะ ท่านผู้ชม นี่ฮะ ใช้เวลาไปไม่ กี่นาทีฮะไม่ถึง1วัน ในที่สุด ก็ทำเสร็จจนได้ ให้วางก่อนเลย นี่ฮะ นี่ก็เป็น เลเซสตู
อย่าแล้วอ่ะ
หาเหล้า
โอเค เป็นอย่างนี้แหละ สิ่งที่ข้าวรอัธปรารถนา โอเค ถ้า แค่นี้น่าจะยังไม่พอหรอกที่จะจบคลิปนี้ไปได้ สวยดีนะ มีประตู ลักทรัพย์ บ้านมีสุนะถ้า เป็นบ้านไปละ อ้าว ใครขึ้น ใครขึ้น บ้านบีมบอมฮาซา บีมบอมฮาซา จุดสำคัญน่าจะอยู่ข้างล่างนะครับ ตึงอะตึง ตึง อะตึง ตึง โอเคจะสว่างไปไหน มันจะสว่างอะไรปานนี้ โอเคปรับเป็น survival เดี๋ยวเลย เปิด ผมเห็นอะไรบางอย่างอยู่ตรงนู้นอะ โอเค ก็ถ้าปรับเป็นของเคทีก็ปรับไป เอ้ย Mcpe Master อะเวลาใช้ potion มันจะเป็นถาวรนะ นี่ฮะ นี่ไม่เห็นมีเลยเลย บ่อน้ำบ่อน้ำ สักทรงประสิกอะไร พยาทรงประสิก แถม ข้อดีที่ คุณหนึ่งทีเอชอบของ Mcpe Master นะครับ ก็คือ การ teleport ได้นะครับ ว้าว ว้าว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  เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย เอ้า ท่านผู้ชม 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 ดูนี่สิท่านผู้ชม โอ้โห ทีนี้ดีจริงๆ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 
หาหมอมั้ง
จริงของมหาจริงเลยนะครับจังหวะนี้ โอ้โห
หาหมอให้
มี ปราสาททรายสองปราสาททรายติดต่อกันครับโอ้โห
มันคงจะมีความสุขมาก
จะเวอร์ปานใด Seed 111 Seed 111ถ้าหนึ่งถึงได้จะคิดคนตัวเอง ก็คลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนก็ ไม่ไหวแล้ว อีบ้านนั่นแหละน่าจะไม่ไหวแล้ว ก็คลิปนี้ก็ขอ ลากันไปก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเฮ้ยกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ See you again. บ๊ายบาย.